เจ เค โน ขอนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ บนที่ดิน หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวมือสองเจ้าของขายเองค่ะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองค่ะ ราคาย่อมเยามิตรภาพนะคะ พร้อมโอน ค่าโอนคนละครึ่ง อยู่แถวถนนรังสิตนครนายกคลองสิบสามค่ะ ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี อยู่ติดสนามกอล์ฟรังสิตสปอร์ตคลับ อยู่ใกล้โรงเรียนชุมชนวัดพิชิต อยู่ใกล้วัดพิชิตปิยารามนะคะ หนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะทุกท่านซื้อไว้อยู่อาศัยได้สบายนะคะ พื้นที่กว้างๆ อยู่ในแหล่งชุมชนด้วยนะคะ สนใจแปลงนี้ โทรคุยติดต่อสอบถามและนัดเข้าชมพื้นที่ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมโทรนัดกันล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะ สวัสดีค่ะ